สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น100 ปี วันที่ 19 นะครับ เป็นวันสวรรคตของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับ หรือ พลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ก็ทางเข้าหน้างานที่จะไปงานนะครับ ก็ประดับไฟโดยทีมงานของป๋องorganize นะครับ ทำไว้ อลังการปีนี้ ทุกอย่างครับ ไฟเฟยจัดอลังการ ที่เป็นพระป่าทางการแพทย์100 ปี(หมอพรของเรานะครับ ที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็อาจจะได้ยินเสียงลมบ้างผุบผับผุบผับก็ต้องขออภัย ในงานก็ประดับไฟประดับประดังไฟด้วยประดับประดาไฟด้วยอลังการ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้คนมาแล้ว การเริ่มงานก็ 18:30 น.นะครับ 27 28 28 ก็เป็นวันทอด วันนี้ก็มีเทศ4กันนะครับ มีเทศด้วยกัน4กัน นะครับ ไฟอลังการสว่างไสว สว่างมากๆ เราอยาก จุดประสงค์ของเรานี่ก็คือป๋องorganize ก็อยาก เนี่ยครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถ นำไฟเข้ามาในสนามฟุตบอลเปิด ไฟ ประดับไฟด้วยสปอตไลท์อะไรอลังการ เพื่อให้มันสว่างไสวไปทั้งทั่วงานเลย ทางออกเข้าไปทางนู้นเลย ตามแนวไฟไปนู่นเลยครับ นั่นคือทางออกเข้าทางออกทางเนี่ยครับ คนเริ่มเยอะแล้วนี่ พระคุณเจ้า นะครับ เป็นพระอริยสงฆ์ทั้งนั้นเลยนะครับ สายบ้านป่า เป็นพระสายบ้านป่านะครับ ก็20 กว่าองค์นะครับ สุดยอดมากเลยครับ ผมศรัทธาเลื่อมใสมากๆ แล้วก็ช่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่า ไฟไม่ว่าอาหารไม่ว่าผ้าคลุมเก้าอี้ไม่ว่าการระบายผ้าอะไรต่างๆ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยทุกอย่างครับ นี่ดอกไม้ก็เป็นของ ครอบครัวคุณออสนะครับ อันนี้คุณออสได้เสียไปแล้ว ภรรยาท่านก็มา นี่ครับ ก็มาฟังพระสวดกัน สวดเสร็จก็ถึงจะมีการ เทศอีก4กันนะครับ สุดยอดมาก ระบบเสียงก็ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จากบริษัท ของ จากนนทบุรีผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มาจากนนทบุรี ใช้ของ บอสทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็มีโรงทาน นะครับ ไฟที่เราประดับประดา เป็นภาพถ่ายไว้ หลายๆมุมนะครับ เพื่อเป็นความทรงจำดีๆนะครับเนี่ย ทุกอย่างนี่ตรงนี้โรงทาน ทั้งว่าโรงทานหรือจุดไหนแล้วก็พยายามเนี่ยผ้าคลุมเก้าอี้ก็โดยใช้ของป๋อง อาจจะมีสกรีนแต่เราก็ ด้วยความภาคภูมิใจในการลงก็ต้นไม้ของพี่เอฟเนี่ยการ ประดับดอกไม้ของคุณออสนะครับรณชัยนะครับ การทำผ้าเพื่อเสด็จเตี่ยของเรานะครับ กรมหลวงชุมพรความสวยงามต่างๆ คนมากครับปีนี้คนมากมากมายมหาศาลนะครับ ที่จอดรถจอดลาสนามฟุตบอลไม่พอครับ แล้วก็ได้น้องนักเรียนจ่าทหารของนาวิกโยธิน แข็งแรงมากครับ แข็งแรงมากทั้งกลางคืนกลางวันเนี่ยครับ ผมถ่ายคู่กับแฟนคุณออสที่นั่งติดกับผมเลย เนี่ยอาจารย์ชินประธานฝ่ายสงฆ์นิมนต์พระสายบ้านป่าทั้งหมด นี่ลูกน้องก็มารดน้ำมนต์ให้อะไรให้ ปกติสายบ้านป่าจะไม่ค่อยทำแต่นี่เขาก็เรานิมนต์อะไรก็ทำหมดนะครับนี่ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าช่วงเพลนี่ตั้งหลังจากท่านบิณฑบาตผมก็ล้างเท้าให้ท่านครับ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลเลยที่ได้ล้างเท้าให้พระคุณเจ้า ที่ได้โปรดสัตว์เนี่ยครับผม ภาพอาจจะวกไปวนมาก็ได้พระคุณเจ้าหลาย ๆ อย่างช่วยเหลือกัน พระอาจารย์ชินวัดธรรมสถิตระยอง นี่หลวงปู่สุพรรณก็ปลุกเสกพระให้บ้านผมเป็นกรณีพิเศษเนี่ยครับ หลวงปู่สุพรรณท่านดีมากเลย ผมยังได้ชานหมากท่านไว้เลยนะครับนี่พระอาจารย์สุชินมา ลูกน้องก็ทำอาหารทั้งวันทั้งคืนนะครับ2 วัน 1 คืนเต็มที่กันทุกคนแฟนผมครับ ช่วยเหน็ดเหนื่อย แสนเข็ญกันนะครับ ทุกฝ่ายทุกด้านอาหารการกินก็ไม่มีหมดปีนี้อาหารการกินเยอะมาก นี่แกงเขียวหวานเอ่ยแกงอะไรเอ่ยลูกชิ้น ขนมจีน ผัดหมี่อาหารไทยอาหารจีนนี่น้ำพริกปลาป่นน้ำพริกกะปิคั่วกลิ้ง อะไรต่างๆ โอ้ดีใจครับปีนี้นี่ครับความสวยงามที่เราระบาย ปีนี้เฮียป๋องไงก็100 ปีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ สาธุเอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ